ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาเขียวขจี ซึ่งปกคลุมไปด้วยธรรมชาติที่เงียบสงบชาวบ้านที่นี่รู้จักกันทุกคน และมักจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันพืชผักจากสวนหลังบ้าน หรือการออกมาช่วยกันซ่อมแซมบ้านของใครสักคนเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันความเป็นชุมชนนี้ทำให้ชีวิตของชาวบ้านทุกคนเต็มไปด้วยความอบอุ่นพวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขราวกับครอบครัวใหญ่ที่ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งใหญ่โต แต่แล้ววันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อมนุษย์ป้าย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน มนุษย์ป้าชื่อเต็มของเธอคือป้าศรีวัย50ปลายๆเธอเป็นผู้หญิงที่ดูท่าทางเอาแต่ใจ และขี้บ่นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผู้คนพบเจอป้าศรีไม่ใช่คนแปลกหน้าที่ใครจะไม่รู้จักเธอเคยอาศัยอยู่ในเมืองหลวงมาก่อนและเพิ่งตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตสงบในหมู่บ้านนี้ หลังจากปลดเกษียณจากงานราชการทันทีที่เธอมาถึงป้าศรีก็เริ่มเป็นจุดสนใจของทุกคนไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นคนใหม่แต่เป็นเพราะนิสัยของเธอที่แตกต่างจากคนในหมู่บ้านโดยสิ้นเชิง บ้านของป้าศรีตั้งอยู่ริมถนนกลางหมู่บ้านข้างๆบ้านของครอบครัวแม่ลูกเล็กๆชื่อปาน และลูกๆซึ่งเป็นบ้านไม้หลังเล็กแต่แสนอบอุ่นป้าศรีเริ่มแสดงออกถึงนิสัยชอบยุ่งเรื่องคนอื่นตั้งแต่วันที่เธอย้ายมาเธอจะนั่งอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านมองไปที่ผู้คนที่เดินผ่านไปมาและมักจะหยุดยืนเพื่อแสดงความคิดเห็นในทุกๆเรื่อง คุณป้าใหญ่ใส่เสื้อผ้าสีแดงแบบนี้น่าจะดูอ้วนขึ้นนะเธอพูดกับหญิงชราคนหนึ่งที่เดินผ่านหน้าบ้าน วันนี้อากาศร้อนแบบนี้ปลูกต้นไม้น่าจะไม่ขึ้นหรอกเธอพูดกับเพื่อนบ้านที่กำลังขุดดินในสวน วันหนึ่งป้าสีเห็นชายคนหนึ่งที่กำลังซ่อมรั้วหน้าบ้านเธอเดินเข้าไปใกล้ และบอกว่าคุณพี่ควรใช้สีทาบ้านสีอ่อนกว่านี้นะมันจะดูดีกว่ามาก ฉันเคยเห็นบ้านที่สีแบบนี้แล้วมันไม่สวยเลยจริงๆแม้ว่าชายคนนั้นจะยิ้มแย้มและพยักหน้ารับแต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัดเพราะเขาไม่ได้ขอความคิดเห็นจากเธอ ป้าศรียังชอบวิจารณ์เรื่องเล็กๆน้อยๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสวนการดูแลสัตว์เลี้ยง หรือแม้กระทั่งเรื่องการทำอาหารทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานของเธอทุกๆวันชาวบ้านที่เคยสงบสุขก็เริ่มรู้สึกกดดัน และไม่เป็นตัวของตัวเองพวกเขาต้องคอยระวังในทุกๆการกระทำเพราะกลัวว่าป้าศรีจะเข้ามาวิจารณ์หรือยุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกเขาอีก เด็กๆในหมู่บ้านก็ไม่พ้นการถูกวิจารณ์ป้าศรีมักจะชี้นิ้วใส่เด็กๆที่เล่นกันอยู่บนถนนและบอกว่าเด็กๆพวกนี้ควรเรียนหนังสือมากกว่าจะมาวิ่งเล่นแบบนี้ หรือลูกของใครทำไมไม่ดูแลดีๆปล่อยให้วิ่งเกะกะไปทั่วถนน ทุกครั้งที่ป้าศรีเริ่มวิจารณ์คนในหมู่บ้านก็ทำได้เพียงแค่ยิ้ม และพยักหน้ารับอย่างสุภาพแม้ว่าข้างในจะรู้สึกไม่พอใจ เพราะไม่มีใครอยากจะเป็นปฏิปักษ์กับเธอเนื่องจากป้าศรีเป็นคนพูดจะแรงและถ้ามีใครกล้าโต้กลับเธอก็จะพูดเสียงดังจนได้ยินกันไปทั้งหมู่บ้าน ในช่วงแรกๆทุกคนพยายามอดทน และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เวลาผ่านไปความอดทนของชาวบ้านก็เริ่มลดน้อยลงพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าหมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกังวลใจไม่มีใครสามารถทำอะไรได้อย่างสบายใจอีกต่อไป ทั้งนี้เพราะพวกเขารู้ว่ามีสายตาของป้าศรีจับจ้องอยู่ทุกที่ หมู่บ้านที่เงียบสงบนี้มีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลัดงอเล็กติดกับบ้านของป้าศรีครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยปานแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกสองคนของเธอลูกชายคนโตชื่อโจอายุ 12 ปีและลูกสาวคนเล็กชื่อน้องเมย์อายุ 8 ปีปานเป็นแม่ที่อบอุ่นและใส่ใจลูกๆมากแม้ว่าเธอจะมีงานประจำที่ยุ่งยากและเหนื่อยล้าแต่ปานก็พยายามแบ่งเวลาให้กับลูกๆเสมอเธอทำอาหารให้พวกเขาทุกวันดูแลเรื่องการบ้าน และมักจะเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกๆฟังเสมอ บ้านของปานเป็นบ้านไม้สองชั้นที่มีระเบียงเล็กๆอยู่ด้านหน้ารอบๆบ้านปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดที่เธอปลูกเอาไว้เพื่อให้ลูกๆได้สัมผัสธรรมชาติโจและน้องเมย์เป็นเด็กที่สดใสและเต็มไปด้วยจินตนาการทั้งสองมักจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้เล่นวิ่งไล่จับหรือสร้างบ้านเล็กๆจากกิ่งไม้ที่ตกลงมาหลังฝนตก แต่ชีวิตที่แสนสงบสุขของครอบครัวเล็กๆนี้ ก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมนุษย์ป้าย้ายมาอยู่ข้างๆบ้านพอป้าศรีมาอยู่ใกล้ทุกการกระทำของปานและลูกๆก็ดูเหมือนจะอยู่ในสายตาของเธอตลอดเวลาป้าศรีมักจะนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านของตัวเองซึ่งหันหน้ามาทางบ้านของปาน และมองดูพวกเขาทุกวัน วันหนึ่งขณะที่ปานกำลังทำอาหารเย็นสำหรับครอบครัวเธอได้กลิ่นหอมของผัดผัก และแกงจืดไก่ที่กำลังเดือดปุดๆอยู่บนเตาจู่ๆป้าศรีก็เดินมาที่หน้าบ้านโดยไม่ได้รับเชิญแล้วก็เริ่มพูดทันทีว่าทำกับข้าวอะไรนะปาน เด็กๆของเธอไม่ควรกินพวกผัดผักเยอะๆนะมันไม่ดีต่อระบบย่อยอาหารหรอกฉันเคยอ่านเจอในหนังสือว่า ควรจะให้เด็กๆกินอาหารที่มีโปรตีนสูงๆมากกว่าไม่งั้นพวกเขาโตไม่ทันเพื่อนนะ ปานซึ่งกำลังยิ้มรับอย่างเกรงใจ ไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจเริ่มรู้สึกเครียดเธอรักลูกๆ และพยายามเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้พวกเขามาตลอด แต่ความคิดเห็นที่ไม่พึงประสงค์ของป้าศรีทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดสินอยู่ตลอดเวลาถึงกระนั้นเธอก็พยายามรักษาความสุภาพและยิ้มต่อไป ไม่กี่วันต่อมาขณะที่ปานกำลังนั่งเล่นกับน้องเมย์ และโจ้ที่ระเบียงบ้านจู่ๆป้าศรีก็โผล่มาจากบ้านข้างๆเธอพูดขึ้นมาอีกครั้งด้วยเสียงที่ไม่ขาดคำว่าปานอเธอเลี้ยงลูกยังไงกันโจ้โตขนาดนี้แล้วแต่ยังดูผอมอยู่เลยเธอน่าจะพาเขาไปตรวจสุขภาพบ้างนะฉันว่า เขาน่าจะขาดสารอาหารแน่แล้วน้องเมย์ก็ด้วยตัวเล็กขนาดนี้น่าจะต้องเสริมวิตามินบ้างแล้วล่ะ ครั้งนี้ปานเริ่มรู้สึกไม่พอใจเล็กๆขึ้นมาในใจแต่ก็ยังคงใจเย็นเธอเพียงแค่ยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่าขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะป้าแต่หมอบอกว่าลูกๆแข็งแรงดีค่ะป้าสีกลับไม่ยอมหยุดเธอยังคงพูดต่อว่าฉันว่าหมอพวกนั้นบางทีก็ไม่รู้อะไรหรอกนะเธอน่าจะเชื่อฉันมากกว่านะฉันมีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกตั้งหลายคนปารู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่เธอพูดกับป้าสี เมื่อเวลาผ่านไปปานเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกๆของเธอก็เริ่มอึดอัดเช่นกันโจเริ่มเลี่ยงที่จะเล่นอยู่ใกล้บ้านเมื่อรู้ว่าป้าสีนั่งอยู่ที่ระเบียงและน้องเมย์ก็เริ่มมีพฤติกรรมเก็บตัวมากขึ้นทุกครั้งที่เธอเห็นป้าสีเธอจะรีบเข้าบ้านทันทีทำให้ปานยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ วันหนึ่งปานตัดสินใจพาลูกๆออกไปซื้อของในตลาดนอกหมู่บ้าน เพื่อให้พวกเขาได้พักผ่อนจากความกดดันของป้าสีแต่ขากลับขณะที่พวกเขากำลังเดินมาถึงหน้าบ้านป้าสีก็โผล่ออกมาจากประตูบ้านทันทีราวกับเธอคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาไปไหนกันมานะปานป้าสีถามด้วยท่าทางสนใจทำไมกลับช้าแบบนี้ลูกๆของเธอควรจะพักผ่อนนะไม่ใช่พาไปเดินเล่นนานๆแบบนี้ ปานรู้สึกหมดคำพูดเธอพยายามอธิบายว่าเธอแค่พาลูกๆออกไปเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายแต่ป้าสียังคงวิจารณ์ว่าเด็กๆควรอยู่บ้านแล้วอ่านหนังสือมากกว่าเธอน่าจะหาคอร์สเรียนพิเศษให้พวกเขาเรียนช่วงนี้เดี๋ยวโตขึ้นจะตามเพื่อนไม่ทันนะ ทุกคำพูดของป้าสีเริ่มทำให้ปานรู้สึกเหมือนตัวเองถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา และเธอเริ่มสงสัยว่าความปรารถนาดีของป้าสีนั้นแท้จริงแล้วเป็นความหวังดีหรือแค่ต้องการควบคุมกันแน่ การใช้ชีวิตของปานและลูกๆเริ่มไม่เหมือนเดิม หลังจากป้าสีย้ายมาอยู่ข้างบ้านความอึดอัด และความกดดันจากคำวิจารณ์ไม่หยุดหย่อนทำให้ปานรู้สึกเครียดมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เธอออกไปทำกิจวัตรประจำวันเช่นรดน้ำต้นไม้ หรือทำอาหารเธอมักจะได้ยินเสียงป้าสีตะโกนมาจากระเบียงบ้านบางครั้งเป็นคำแนะนำที่เธอไม่ได้ขอบางครั้งเป็นคำบ่นหรือข้อวิจารณ์ที่แทรกมาในทุกสิ่งที่เธอทำ วันหนึ่งขณะที่ปานกำลังนั่งทำอาหารเย็นอยู่ในครัวเธอได้ยินเสียงป้าสีจากระเบียงอีกครั้งปานทำอะไรอยู่กลิ่นไม่ค่อยดีเลยนะอาหารเธอเผ็ดไปไหมเด็กๆกินเผ็ดไม่ได้หรอกนะระวังพวกเขาจะป่วย ปานถอนหายใจและคิดในใจว่าเธอทำอาหารสำหรับลูกๆมาตลอดลูกๆของเธอกินได้ดี และไม่เคยบ่นอะไรเกี่ยวกับรสชาติแต่ทุกครั้งที่ป้าสีพูดเธอกลับรู้สึกกดดันเหมือนตัวเองทำทุกอย่างผิดพลาด แม้ปานจะพยายามบอกตัวเองว่าอย่าไปสนใจแต่ก็ยากเหลือเกินเมื่อป้าสีเป็นคนที่ดูก้าวก่ายในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องลูกๆของเธอป้าสีดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่การเลี้ยงลูกของปานเสมอวิจารณ์ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กตั้งแต่การให้โจ้ทำงานบ้านการสอนหนังสือของน้องเมย์หรือแม้แต่การที่ทั้งสององค์เล่นอยู่ในสวนหลังบ้านป้าสีจะตะโกนมาจากบ้านของเธอและบอกว่าโจ้น่าจะอ่านหนังสือแทนที่จะไปวิ่งเล่นแบบนี้นะหรือน้องเมย์ทำไมยังเล่นตุ๊กตาอยู่ละเด็กคนอื่นในวัยนี้เริ่มเรียนพิเศษกันหมดแล้ว การที่ลูกๆของปานเริ่มไม่อยากเล่นนอกบ้าน เพราะกลัวโดนป้าสีตำหนิทำให้ปานรู้สึกเป็นกังวลมากขึ้นทุกครั้งที่โจ้กับน้องเมย์อยากจะออกไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆปานก็ต้องหันไปมองบ้านของป้าสีอย่างระแวงว่าป้าสีจะพูดอะไรอีกครอบครัวเล็กๆที่เคยมีแต่เสียงหัวเราะเริ่มมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปโจ้และน้องเมย์กลายเป็นเด็กที่เก็บตัวมากขึ้นพวกเขาไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกเหมือนเคยเพราะทุกครั้งที่เจอป้าสีพวกเขามักจะได้รับคำวิจารณ์ หรือข้อเสนอแนะที่ทำให้รู้สึกไม่ดี วันหนึ่งโจ้เดินเข้ามาหาปานด้วยสีหน้าเศร้าแม่ โจ้ไม่อยากออกไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วป้าสีชอบดุพวกเราตลอดเลย แม่บอกป้าสีได้ไหมว่าให้ปล่อยพวกเราเล่นบ้าง คำพูดของลูกชายทำให้ปานรู้สึกเจ็บปวดในใจ เธอรู้ดีว่าป้าศรีไม่ใช่คนที่ชอบฟังใครง่ายๆ และหากเธอเข้าไปบอกให้ป้าศรีหยุดยุ่งป้าศรีอาจจะโกรธและทำให้เรื่องแย่ลงกว่าเดิม แม่ก็ไม่อยากให้ลูกต้องรู้สึกแบบนี้เลยแต่บางทีเราก็ต้องอดทนนะลูกปานบอกลูกๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอพยายามปลอบโยนโจและน้องเมย์แต่เธอรู้ว่าคำพูดของตัวเองไม่ได้ช่วยลดความกังวลในใจพวกเขาได้มากนัก หลายวันผ่านไปบรรยากาศในบ้านเริ่มเต็มไปด้วยความเงียบปานสังเกตเห็นว่าโจและน้องเมย์ไม่ร่าเริงเหมือนเคยโจซึ่งเคยเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือและเล่นกีฬาเริ่มเก็บตัวในห้องนอนมากขึ้นเขาไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆและแม้แต่เวลาที่พ่อแม่ในหมู่บ้านพาลูกๆของพวกเขามาเล่นด้วยโจ้ก็ดูไม่สนุกสนานเหมือนเคยน้องเมย์เองก็เริ่มซึมเศร้าเธอไม่อยากเล่นตุ๊กตาหรือวาดรูปเหมือนที่เคยทำเธอบอกกับแม่ว่าหนูไม่อยากเล่นข้างนอกอีกแล้ว แม่ป้าศรีชอบบอกว่าหนูโตแล้ว ไม่ควรเล่นตุ๊กตาอีก ปานรู้สึกท้อแท้เธอไม่เคยคิดว่าสถานการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อลูกๆของเธอมากขนาดนี้ทุกครั้งที่เธอมองเห็นรอยยิ้มที่หายไปจากใบหน้าของลูกๆหัวใจของเธอก็เหมือนถูกบีบแน่นขึ้นปานเริ่มคิดว่าเธอควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องลูกๆของเธอ วันหนึ่งขณะที่ปานกำลังทำความสะอาดบ้านโจก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับสมุดบันทึกเล่มเล็กๆแม่โจเขียนบันทึกเอาไว้แม่ลองอ่านดูนะโจพูดด้วยเสียงแผ่วเบาปานรับสมุดบันทึกมา และเปิดดูข้างในเต็มไปด้วยข้อความของลูกชายที่แสดงถึงความรู้สึกกดดันความทุกข์ใจ และความไม่สบายใจที่ต้องเผชิญหน้ากับป้าศรีทุกวันป้าศรีทำให้โจ้ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยป้าศรีชอบบอกว่าพวกเราไม่ดีพวกเราทำผิดเสมอคำพูดเหล่านี้ทำให้ปานน้ำตาคลอเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าลูกๆของเธอจะรู้สึกถึงขนาดนี้ คืนนั้นปานนอนไม่หลับเธอนั่งคิดถึงวิธีที่จะทำให้ชีวิตของครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอรักลูกๆของเธอและต้องการให้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมีความสุขแต่การอยู่ใกล้กับป้าศรีทำให้ทุกอย่างดูยุ่งยากขึ้นเรื่อยๆปานรู้ว่าถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่างความสุขของลูกๆอาจจะหายไปตลอดกาล หลังจากคืนที่ปานนอนไม่หลับคำพูดของโจ้ในบันทึกยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเธอปานรู้ดีว่า เธอไม่สามารถทนต่อสภาพนี้ได้อีกต่อไปความกดดันที่เกิดจากป้าศรีไม่ได้เพียงแค่ทำให้ชีวิตของเธอยุ่งยาก แต่ยังส่งผลต่อความสุขของลูกๆของเธอซึ่งเป็นสิ่งที่ปานทนไม่ได้ความเงียบและความซึมเศร้าของโจและน้องไม่เป็นเครื่องยืนยันว่าปัญหานี้ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเพิกเฉยได้ วันนั้นหลังจากที่พาลูกๆไปโรงเรียน และกลับบ้านมาปานตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับป้าสีไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยความสุภาพและเด็ดเดี่ยวเธอต้องการให้ป้าสีรู้ว่าการแทรกแซงในชีวิตครอบครัวของเธอนั้นเกินขอบเขตปานคิดในใจว่าถ้าเธอไม่พูดอะไรเลย ปัญหานี้ก็จะไม่มีวันจบสิ้น เมื่อปานเดินออกมาจากบ้านพร้อมกับรอยยิ้มแผ่วเบาเธอมองไปที่บ้านของป้าสี ซึ่งนั่งอยู่ที่ระเบียงเหมือนเช่นทุกวันป้าสีเห็นปานเดินมาหาจึงยิ้มกว้างพลางพูดขึ้นมาทันทีว่าปานวันนี้ฉันเห็นโจ้เดินไปโรงเรียนเขาดูผอมลงอีกแล้วนะฉันว่าลูกเธอน่าจะขาดโปรตีนไปเธอควรทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ คำพูดนั้นกระแทกใจปานทันทีแต่เธอยังคงสงบสติอารมณ์ไว้พลางคิดว่าถ้าตอบโต้ด้วยอารมณ์ทุกอย่างจะยิ่งแย่ลงป้าสีคะปานพูดเสียงเบาแต่จริงจังหนูรู้ว่าป้าเป็นห่วงลูกๆของหนูมากและหนูก็ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีของป้าค่ะแต่หนูคิดว่าคงถึงเวลาที่เราต้องคุยกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ ป้าสีขมวดคิ้วเล็กน้อยสีหน้าของเธอแสดงความไม่พอใจคุยอะไรกันละปานฉันก็แค่แนะนำเพราะฉันเคยเลี้ยงลูกมาหลายคนฉันรู้ว่าอะไรดีสำหรับเด็กๆเธอควรฟังบ้างนะ ปานสูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดต่อหนูเข้าใจค่ะว่าป้ามีประสบการณ์มากแต่หนูรู้ว่าลูกๆของหนูต้องการอะไร และพวกเขาก็สุขภาพดีๆมากๆค่ะหมอที่ตรวจสุขภาพพวกเขาก็บอกว่าทุกอย่างปกติดีแต่สิ่งที่หนูกังวลคือความรู้สึกของลูกๆพวกเขาเริ่มไม่อยากออกไปเล่นไม่อยากทำกิจกรรมที่เคยสนุกสนานเพราะกลัวจะถูกป้าวิจารณ์พวกเขารู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดเสมอทั้งๆที่พวกเขาแค่เป็นเด็กที่อยากจะสนุก ป้าสีเงียบไปครู่หนึ่งดวงตาของเธอแสดงความประหลาดใจเล็กน้อยแต่ยังคงยืนกรานแล้วมันผิดตรงไหนล่ะปานการที่ฉันแนะนำพวกเขาก็เพื่อให้พวกเขาได้ดีไม่งั้นเธอจะรู้ได้อย่างไรว่าที่เธอทำถูกหรือผิด ปานยิ้มแห้งๆและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคงการเลี้ยงลูกเป็นเรื่องที่ต้องการความรัก และความเข้าใจขนูฟังคำแนะนำของป้ามาตลอดและขอบคุณสำหรับความหวังดีแต่บางครั้งการที่ป้าติติงทุกอย่างที่เราทำมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจและกดดันมากเกินไปมันไม่ใช่แค่หนูที่รู้สึกแบบนี้แต่ลูกๆของหนูก็รู้สึกด้วยค่ะป้าสีค่ะหนูขอร้องให้ป้าปล่อยให้เรามีพื้นที่ของเราได้ไหม คำพูดของปานเงียบลงไปในอากาศป้าสีดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจสีหน้าของเธอบ่งบอกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน เธอเริ่มพูดขึ้นมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองปานเธอควรจะขอบคุณฉันมากกว่าจะมาต่อว่าแบบนี้นะฉันแค่อยากช่วยถ้าลูกๆของเธอไม่ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่ามาโทษฉันแล้วกัน ปานพยายามรักษาความสงบแม้ในใจจะเริ่มรู้สึกเครียดมากขึ้นเธอไม่อยากให้เรื่องนี้ลุกลามไปถึงจุดที่ต้องทะเลาะกันแต่เธอก็รู้ว่าการยอมเงียบต่อไปจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้วป้าสีคะหนูไม่ได้ต่อว่าป้าหรอกนะคะหนูแค่ขอพื้นที่ให้ครอบครัวเราได้มีความเป็นส่วนตัวบ้างหนูรักลูกๆของหนู และหนูต้องการให้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมีความสุขป้าสีอยากให้พวกเขามีชีวิตที่ดีใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นหนูขอให้ป้าปล่อยให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตแบบที่พวกเขาต้องการเถอะค่ะ ป้าสีดูตกใจที่ได้ยินคำพูดนี้เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะถูกปานขอร้องแบบนี้สีหน้าของเธอดูแข็งกระด้าง และป้าสีก็ไม่ตอบอะไรเธอเพียงแค่หันกลับเข้าไปในบ้านปานยืนมองตามหลังด้วยความรู้สึกสับสนเธอไม่แน่ใจว่าป้าสีจะทำอย่างไรต่อไป แต่ในใจของเธอก็รู้สึกโล่งที่อย่างน้อยเธอได้พูดในสิ่งที่ควรจะพูดไปแล้ว หลังจากวันนั้นป้าสีเริ่มหายไปจากระเบียงบ้านเธอไม่พูดแทรกแซงชีวิตของปาน และลูกๆอีกเหมือนที่เคยเป็นมาทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่ความสงบแต่ปานก็รู้ว่าความเงียบนี้อาจเป็นแค่ชั่วคราว อย่างไรก็ตามสำหรับปานความเงียบนี้คือช่วงเวลาที่ครอบครัวของเธอจะได้กลับมามีความสุขอีกครั้งเธอสังเกตเห็นว่าโจและน้องเมย์เริ่มกลับมาเล่นสนุกอีกครั้งโจพาเพื่อนๆมาเล่นที่บ้าน และน้องเมย์กลับมาวาดรูปกับเล่นตุ๊กตาเหมือนเดิม บ้านของปานกลับมามีเสียงหัวเราะและความสดใสอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลังจากการพูดคุยของปานกับป้าสีปานเริ่มรู้สึกว่า บรรยากาศที่บ้านดีขึ้นมากเสียงวิจารณ์ และคำแนะนำของป้าสีที่เคยกดดันเธอและลูกๆก็หายไปครอบครัวเล็กๆของปานเริ่มกลับมามีความสุขเหมือนเดิมโจและน้องเมย์กลับมาเล่นอย่างสนุกสนานในสวนหลังบ้านอีกครั้งพวกเขายิ้มและหัวเราะเหมือนเมื่อก่อนปานรู้สึกโล่งใจที่ความสงบสุขในครอบครัวของเธอกลับมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามปานไม่สามารถหยุดคิดถึงป้าสีได้ความเงียบของเธอเป็นสิ่งที่ปานไม่เคยคาดคิดแม้ว่าป้าสีจะดูเหมือนเป็นคนที่ชอบวิจารณ์และก้าวก่ายแต่เธอก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้หรือเงียบองง่ายๆดังนั้นการที่ป้าสีไม่แสดงตัวหรือไม่พูดอะไรอีกเลยทำให้ปานรู้สึกกังวลเล็กน้อยเธอคิดในใจว่าบางทีป้าสีอาจโกรธและห่างเหินเพราะคำพูดของเธอในวันนั้น วันหนึ่งปานตัดสินใจเดินไปเยี่ยมป้าศรีเพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้น เมื่อเธอมาถึงบ้านของป้าศรีบ้านของเธอเงียบสงบเหมือนปกติแต่ปานสังเกตเห็นว่าป้าศรีไม่ได้นั่งอยู่ที่ระเบียงเหมือนทุกครั้งเธอจึงลองเคาะประตูบ้าน แต่ไม่มีเสียงตอบรับปานยืนรออยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะลองเคาะอีกครั้ง และในที่สุดป้าศรีก็เปิดประตูออกมา ป้าศรีดูแตกต่างจากที่ปานเคยเห็นใบหน้าของเธอดูหม่นหมอง และมีรอยเหี่ยวย่นมากขึ้นเธอไม่ยิ้มทักทายเหมือนเคยและสีหน้าของเธอก็เหมือนคนที่แบกรับความทุกข์อยู่ในใจปานรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในทันทีเธอยิ้ม และพูดกับป้าศรีอย่างสุภาพสวัสดีค่ะป้าศรีหนูไม่ได้เห็นป้าออกมานั่งเล่นที่ระเบียงหลายวันแล้วป้าสบายดีไหมคะ ป้าศรีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วเบาป้าสบายดีขอบใจที่ถามนะปานแค่ช่วงนี้ป้ารู้สึกไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ สีหน้าของป้าศรีดูเหมือนจะปกปิดบางสิ่งปานรู้สึกได้ถึงความเศร้าในน้ำเสียงของป้าศรีซึ่งทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วง ป้าศรีหนูขอโทษนะคะที่เคยพูดแรงๆกับป้าวันนั้นแต่หนูแค่อยากให้ครอบครัวของหนูมีพื้นที่บ้างหนูรู้ว่าป้าหวังดี แต่หนูก็หวังว่าป้าจะเข้าใจความรู้สึกของหนูด้วยค่ะปานพูดด้วยความอ่อนโยนและจริงใจ เธอไม่ได้ตั้งใจให้ป้าศรีรู้สึกแย่ แต่เธออยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ป้าศรีพยักหน้าเล็กน้อยเธอถอนหายใจเบาๆ และยิ้มแห้งๆป้าเข้าใจแล้วล่ะปาน ป้าคิดมากไปเองป้าคงอยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนที่ป้าเคยเจอในชีวิตป้าก็เลยไปก้าวก่ายเรื่องของเธอและลูกๆมากเกินไป ปานมองป้าศรีด้วยความเข้าใจหนูรู้ค่ะว่าป้าศรีหวังดีหนูก็รู้สึกขอบคุณจริงๆแต่หนูอยากให้ป้าศรีรู้ว่าหนูรักลูกๆและพยายามทำดีที่สุดแล้ว ป้าศรีหัวเราะเบาๆแต่ในเสียงหัวเราะนั้นมีความเศร้าซ่อนอยู่รู้ไหมปานบางทีป้าก็รู้สึกเหงาป้าไม่มีใครเลยลูกๆของป้าก็ไม่ค่อยกลับมาเยี่ยม พวกเขามีชีวิตของตัวเองกันหมดแล้วป้าเลยบางครั้งป้าก็อาจจะเอาความเหงามาปลดปล่อยกับครอบครัวเธอโดยไม่รู้ตัว น้ำเสียงของป้าศรีเริ่มสั่นเครือเล็กน้อยเมื่อพูดถึงลูกๆของเธอ ปานรู้สึกสะเทือนใจทันทีเธอไม่เคยรู้ว่าป้าศรีต้องเผชิญกับความเหงา และความทุกข์เช่นนี้ป้าศรีหนูไม่เคยรู้เลยว่าป้ารู้สึกแบบนี้ป้าคงคิดถึงลูกๆมากใช่ไหมคะ ป้าศรีพยักหน้าน้ำตาคลอในดวงตาของเธอใช่จะปานพอลูกๆโตพวกเขาก็มีครอบครัวของตัวเองป้าก็เข้าใจนะแต่บางครั้งป้าก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองถูกลืมป้าก็เลยพยายามเข้ามายุ่งกับชีวิตของเธอและลูกๆแทน มันอาจจะเป็นวิธีที่ป้ารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าแต่ป้าคิดผิดป้าไม่ควรทำแบบนั้น ปานรู้สึกเข้าใจและเห็นใจป้าสีมากขึ้น เธอเดินเข้าไปจับมือของป้าสีเบาๆ ป้าสีหนูไม่โกรธป้าเลยนะคะหนูเข้าใจว่า บางครั้งความเหงาทำให้เรารู้สึกอยากหาคนอยู่ด้วย แต่ป้าสีไม่ได้ถูกลืมนะคะครอบครัวหนูยังอยู่ที่นี่เสมอ ป้าสีเป็นเหมือนครอบครัวของเราด้วยค่ะ น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของป้าสีเธอกุมมือของปานแน่นขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้นขอบใจนะปานป้ารู้สึกดีขึ้นมาก ที่ได้ยินแบบนี้ป้าจะพยายามไม่ก้าวก่ายเรื่องของเธอมากนักแล้ว แต่ป้าขอบอกนะว่าป้ายังห่วงใยลูกๆของเธอเหมือนเดิม ปานยิ้มและกอดป้าสีอย่างอบอุ่น หนูรู้ค่ะป้าสี และหนูสัญญาว่าจะพาลูกๆมาเยี่ยมป้าสีบ่อยๆ พวกเราจะไม่ปล่อยให้ป้ารู้สึกเหงาอีกต่อไป หลังจากการพูดคุยครั้งนี้ป้าสีและปานเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมป้าสียังคงเป็นห่วงครอบครัวของปานแต่เธอเลือกที่จะไม่ก้าวก่ายเหมือนเดิมอีกทั้งเธอยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในชีวิตของโจและน้องเมย์พวกเขาเริ่มไปเยี่ยมป้าสีบ่อยขึ้นพูดคุย และเล่นกับเธอป้าสีเองก็ยิ้มและหัวเราะมากขึ้นความเหงาในใจของเธอเริ่มหายไป สำหรับปานเธอรู้สึกภูมิใจที่เธอสามารถสร้างสมดุลระหว่างการดูแลครอบครัว และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ ในที่สุดทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและความเข้าใจ